MAYA ONTOur
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนในรายการ MAYA ONTour มาแล้วนะคะหลังจากที่ไปทัวร์มาวันนี้นะคะวันอาทิตย์วันดีๆ วันหยุดที่หลายคนก็แบบเริ่มร้อนแล้ว เพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะเทศกาลนี้นะคะสงกรานต์คุณผู้ชมใกล้ถึงแล้วเนาะแต่ว่าก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอากาศก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันแต่ขอให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นนะคะใจเย็นๆกับทุกเรื่องหายใจเข้าพุทหายใจออกโทขนาดนั้นนะคะเอาล่ะวันนี้ค่ะมาเจอกันแน่นอนก็ต้องมีเรื่องราวของนักแสดงศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบมามาอัปเดตกันเขามีผลงานอะไรทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะเราจะไปตลอนมาฝากกันแน่นอน วันนี้จะเป็นเรื่องของใครต้องไปชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะฝนจะพาไปพูดคุยกับนักแสดงหนุ่มคนนี้ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีผลงานที่กำลัง on air อยู่ แล้วก็ยังมีโปรเจกต์มีธุรกิจอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือหนุ่มอินดี้อินทัชนั่นเองค่ะ ได้ดูกันหรือเปล่ากระสือลำซิ่งคุณ ที่ได้คุณเชียร์ที่คำพรมาเป็นทั้งนักแสดงที่ต้องบอกว่าเป็นนางเอกด้วย แล้วก็เป็นผู้จัดครั้งแรกอีกด้วยนะคะ สนุกสนานกันไป แต่วันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยเจาะลึกกับอินดี้อินทัชนะคะเกี่ยวกับ character ในละครเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะเป็นยังไงไปอัปเดตค่ะ
ก็เรื่องนี้ที่รับบทเป็นแคนนะครับใช่แคนก็เป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทเป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทที่อ่า
ลูกประธานบริษัท
เอ่อเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทเพลงบริษัทเอ่อค่ายเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบสร้างนักร้องมามากมายซึ่งหนึ่งในนักร้องนั้นก็เป็นพี่เชียร์แล้วก็เป็นพี่น้ำหวานใช่ซึ่งซึ่งพ่อเราเป็นเจ้าของบริษัทแต่ว่าพ่อเราก็ต้องการให้เราอ่ามาสานต่อกับธุรกิจของของเขาแต่เราไม่อยากทำเพราะเราเราจบผู้กำกับมาจากเมืองนอก เราต้องการจะกลับมาที่เมืองไทยเพื่อจะสร้างหนังในฉบับของเราอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
เหมือนในเรื่องสองสาวเขาจะฟาดฟันกันป้าแล้วเรายังไง เราจะอยู่ยังไง
หมายถึงยังไงนะฮะ
เหมือนในเรื่องเนี่ยสองสาวพี่น้ำหวานกับพี่เชียร์เขาจะแบบมาฟาดกันใช่ไหม
อ๋อคือจริงๆอ่ะจริงๆในในส่วนของในส่วนของค่ายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามีมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็เราเราต้องเหมือนคอยแบบแบกรับภาระทุกอย่างของค่ายต้องไหนจะเคลียร์กับไหนจะเคลียร์กับเอ่อคนในค่ายไหนจะเคลียร์กับ แบบตัวใครนะกับพ่อไหนจะแบบคนในค่ายอะไรอย่างเงี้ยคือคือมีมีเรื่องวุ่นวายกับในตัวแคนเยอะมาก
อืม
ใช่ฮะ
เหมือนเราจะรับบท ในทางด้านแบบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแค่ขณะที่คนอื่นเขามีแบบโอ้ยมีเอฟเฟกต์มีร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือจริงๆใช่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  คือจริงๆอ่ะตัวดี้อ่ะมี part ดราม่าอยู่เหมือนกันนะ part ดราม่าก็หมายความว่าคือเราก็มี part ดราม่าของแม่
อืม
ใช่คือพ่อกับแม่ซึ่งซึ่งแม่ไม่อยู่แล้วอ่าเราก็เหลือแต่พ่อคนเดียวซึ่งซึ่งเหมือนเราเหมือนเราฝังใจ
อืม
มันเราฝังใจกับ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 สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตของเราแล้วเราทำให้เราแบบเหมือนเราค่อนข้างที่จะแบบ อ่ามองพ่อในในมุมของอคติ อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวคือตอนแรกก็จะเล่าเลยว่าแบบเออมันเป็นมาอะไรยังไงทำไมถึงเราอคติพ่อทำไมถึงเราไม่อยากทำงานกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็น part แบบดราม่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เกิดขึ้นแบบให้ให้ให้ตัวแคนแบบเหมือนมีอดีตมาก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ สนุกนะสนุกสนุกสนุกมากแต่ว่าก็ มันอย่างที่ผมบอกคือมันยากยากพอสมควรเพราะว่าเราก็เราก็ไม่ได้แบบว่า เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ comedy ซะทีเดียวคือ part ของแคนก็จะมีดราม่าอย่างที่ผมบอก
อ่า
ใช่แล้วด้วยเอฟเฟกต์แล้วด้วย ซี จี ต่างๆนานาเนี่ย มันทำให้เราเล่นยาก
อืม
มันทำให้เราต้องเล่นกับ เอ่อ green screen อย่างเงี้ยบางทีแบบเราเล่นกับพี่เชียร์พี่เชียร์กำลังถอดหัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เชียร์เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะแต่หมายถึงว่าเราก็ต้องเล่นกับเหมือนเราเห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่ยากผมว่าการเล่นกับการเล่นจินตนาการยากมากเลยนะแต่ว่าเราก็เราก็เราก็ทำเต็มที่อยู่แล้วใช่ใช่
อ่า อืม และยังเป็นพระเอกเรื่องแรกของพี่เชียร์ด้วยในฐานะผู้จัดตรงนี้
ใช่ใช่ฮะ ใช่คือจริงๆตรงเนี้ย คือเขามาถามดี้ตั้งนานแล้วว่าเออแบบอยากเล่นละครอยากอยากให้ดี้มาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ เราก็คิดอยู่ว่าเออมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะเราก็คิดอยู่ว่าตอนตอนแรกเนี่ยมันจะมีพีเรียดด้วยซึ่งซึ่งดี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ worry ในเรื่องการเล่นพีเรียดเรากลัวว่าเราไปเป็นภาระให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยพีเรียดด้วยอะไรภาษามันยากมากเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
เราจะทำได้หรือเปล่าเราจะไปเป็นภาระให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
สุดท้ายก็รับ
ใช่ แต่สุดท้ายก็รับฮะใช่ คือดี้กับพี่เชียร์
อ่า
รู้จักกันมาอยู่แล้วสนิทกันมาอยู่แล้วคือตรงเนี้ยมันเป็นจุดข้อดีที่เราที่เราแบบอ่าโอเคเราเบาใจได้เราวางใจได้ว่าเฮ้ยอ๋อไม่เป็นไรเรา
อ่า
เราแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นพี่เขาก็เป็นเหมือนพี่สาวเราคนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่คือตรงเนี้ยเราไม่ได้ worry อยู่แล้วในเรื่องการเข้าเข้าบทกับเขาแต่ว่าเรา
อ่า
worry ในเรื่องของการการอ่าทำงานของเรามากกว่า
มากกว่า
ว่าแบบเฮ้ย มันจะต้องเล่นกับกรีนมันจะต้องเล่นกับสิ่งที่เราไม่เห็นมันจะต้องแบบมี part ดราม่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับดี้ในเรื่องเนี้ยคือดราม่าไปด้วยและตลกไปด้วยมันต้องเล่นคู่กันมากๆเลยอะพี่ใช่ใช่ใช่ฮะคือคือในใน part ของดี้นะเขาเขายังน่ารักเขายังเป็นเขายังเป็นเหมือนพี่สาวที่น่ารักคนหนึ่งสำหรับดี้ใช่คือในมุมของผู้จัดดี้ไม่ได้ยังไม่เห็นเขาในมุมของผู้จัดแบบจริงๆเพราะว่าเพราะ part ของความทำงานของเขาอ่ะเขาจะเต็มที่กับบทบาทที่เขาได้รับมาก
อ่า
ใช่เขาไม่ได้แบบบอกแวกหรือว่าแบบเอ้ยแบบต้องใช้แยกร่างเป็นผู้จัดคนนึงหรือว่าเป็นนักแสดงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคือ part ที่เราเห็นจริงๆอะเขาค่อนข้างจะมืออาชีพกับการทำงานในแบบรับบทเป็นนีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นนีนะเลย
อืม
ใช่แต่ว่าพอพอพอเป็น part ของผู้จัดเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เราเรารู้จักเขามาคือดี้ดี้เจอเขามาตั้งแต่ดี้เด็กๆเลยนะพี่เชียร์เนี่ยคือเขาก็แบบเป็นเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มี part แบบโอ้โหเราต้องมานั่งเก่งหรือเปล่าเราต้องแบบเฮ้ย เราต้องแบบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าใช่เพราะเขาก็น่ารักกับเราใช่ครับ
เขาก็สนุกแหละตอนตอนแรกก็บอกว่าแอบกดดันอยู่แต่ก็นะ ก็สนุกแหมซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีหลายรสเลยนะโรแมนติกดราม่านิดนึง comedy อะไรแบบนี้นะคะก็มาครบเลยทีเดียวนะคะอ่ะคุยกับหนุ่มอินดี้กันต่อเลยนะคะ พูดถึงเรื่องราวของการทำงานนิดนึงเขาบอกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับหลาย ๆ ช่องเขาว่างั้นนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ ช่องแปด
ไม่ได้เซ็นนะพี่
ไม่เซ็นอิสระ
อ่าอิสระครับพี่แต่ผมก็ แต่
แต่ก็เล่นแหละ
ไม่เซ็นก็เหมือนเซ็นแหละพี่ <laughs> ตอนเนี้ยใช่ใช่ไม่ได้เซ็นนะใช่
คือครูเป็นโตว่างั้นยาว
ใช่ฮะใช่ มีแผนไหมเหรอเขาจะเอาผมหรือเปล่าดีกว่า เนี่ยต้องถามผู้ใหญ่นะว่าเขาจะเอาผมหรือเปล่าใช่คือจริงๆคือ happy อ่ะผมว่าคือทำงานไวทำงานไวทำงานเร็วแล้วก็เหมือนแบบค่อนข้างที่จะกระชับคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยคือผม happy คือผมเป็นคนชอบทำงานเร็วไงอันนี้ผมบอกตรงๆก่อนเลยผมผมเป็นคนชอบทำงานเร็วทำงานไวอะไรอย่างเงี้ย ใช่เพราะฉะนั้นคือจะตอบโจทย์เราแล้วก็เราก็ happy ครับมีมีเลือดกากีอีกเรื่องนึงครับแต่ว่ายังไม่ได้ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่าย ใช่ครับ
นะคะเรื่องราวของการเป็นนักแสดงแหมเก่งรอบด้านจริงๆนะ เป็นนักแสดงด้วย แล้วก็ตอนนี้ค่ะผันตัวมาทำธุรกิจอีกด้วยค่ะ เป็นธุรกิจร้านอาหารค่ะคุณอุ้ย น่ากินจังเลยอยู่ที่ไหนเป็นร้านอาหารยังไงนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตจากหนุ่มอินดี้หน่อยค่ะ
คือพอเปิดปุ๊บเนี่ยพอเปิดปุ๊บโควิดก็เกิดเลยใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยดี้ก็ปิดไปแล้วสองรอบปิดไปแล้วหน่อยเพราะว่าก็ก็ก็ช่วงล็อกดาวน์ช่วงล็อกดาวน์ก็ปิดแล้วก็เปิดปิดเปิดอยู่อย่างเงี้ยฮะใช่ก็ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอยู่ตัวแล้วกลับมาทรงตัวได้แล้วว่าเออเฮ้ยแบบเขาก็ไม่ได้มีการปิดแล้วไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคขึ้นแล้วฮะ
ช่วงนั้นมันมีช็อกไหมเปิดปุ๊บเราหัวเพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องปิดเลยทันที
โหตอนนั้นน่ะตอนนั้นเราตอนนั้นเราก็ worry เหมือนกันว่าพอพอมันปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดหลายๆรอบอะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันจะมันจะมันจะ last long หรือเปล่ามันจะไปได้ไกลหรือเปล่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าในระยะยาวอะไรเงี้ยแต่ว่า ท้ายที่สุดคือเหมือน อ่าร้านเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นอาหารที่ ไม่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 ได้ไม่ได้แบบเหมือนหาทานได้ง่ายๆในในบ้านเราคือผมคือผมขายอาหารเกาหลีอาหารเกาหลีที่มาจากฮองแดแบบ original จากฮองแดจริงๆใช่ใช่ ซึ่งคู่แข่งในณตรงนั้นนะพี่พูดถึงว่าณตรงนั้นนะณสถานที่แถวๆนั้นนะมันไม่มีใครเป็นคู่แข่ง
อืม
ใช่ใช่คือตรงคือคือพอพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะเราไม่ได้ worry ละ เราก็แบบฮะสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แค่กลัวในเรื่องของการปิดเปิดปิดเปิดอย่างนี้
ตอนนี้ก็กลับมา
มากกว่า
flow เหมือน เดิมแล้ว
ตอนนะตอนณตอนนี้กลับมา flow เหมือนเดิมครับณตอนนี้ก็ก็ถือว่าได้เรื่อยๆ ใช่ตามตามสถานการณ์ที่อ่าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่วันเวลาใช่แต่ผมผมก็ plan ที่จะคิดว่าถ้าถ้ามัน work ถ้ามันประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คุยคือผมทำกับที่บ้านเป็นธุรกิจที่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับกับกับน้าที่เป็นน้องชายแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ก็อยากจะ คุยกับเขาอยู่เหมือนกันว่าเออเนี่ยถ้าเกิดแบบ เรา success หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดอีกสาขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เป็นเกาหลีแบบไหนอะเป็นปิ้งย่างหรือว่าอาหารเกาหลีแบบยังไง
เป็นเป็นจูกุมิเลยครับพี่จูกุมิเป็นเหมือนปลาหมึกปลาหมึกผัดกับซอสเกาหลีใช่แล้วก็เหมือนเสิร์ฟเสิร์ฟพร้อมกระทะร้อนเลย
เอาปลาหมึกผัดซอส อุ้ยยังหากินยากอยู่เหมือนกันนะในไทยเรา
หากินยากใช่ยากใช่ใช่คือจริงๆอ่ะผมว่าอาหารเกาหลีอ่ะคนจะมองไปถึงภาพของหมูสามชั้นใช่ไหมพี่
ใช่
หมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ อ่ากิมจิอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็น part หมูหมูหรือเนื้อปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ของดี้คือไม่มีหมูไม่มีเนื้อเลย คือของดี้เป็นเป็นอ่าเป็นปลาหมึกปลาหมึกผัดซอส แล้วก็มีมาม่า ของเอ่อแบบ original ของเกาหลีแล้วก็เมนูแบบต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับพี่ใช่ครับ
แล้วทำไมแบบเราถึงเปิดแบบอยากเปิดเป็นร้านอาหารเกาหลีอะพอคนเห็นอ้าวอินดี้ก็แบบมาโทนฝรั่งโทนอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือตอนแรกอะผมอะคือผมคือเหมือนน้าชวนผมน้าชวนทำอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยสนใจจะมาจอยด้วยกันไหมซึ่งเพื่อนน้าอีกคนหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วนเขามีแฟนเป็นคนเกาหลีฮะใช่แล้วเขาเขาค่อนข้างที่จะมีสูตรที่มาจากแบบ original เลย
โดยตรง
ก็คือก็คือเป็นสูตรที่แบบนำเข้ามาเลยแล้วก็มาปรับปรับประยุกต์ให้ อ่าให้คนไทยทานได้ให้ถูกปากคนไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เออก็ก็โอเคใน point นี้
original เลย
ใช่ใช่คือตรงคือคือร้านเราได้เปรียบตรงที่อ่ามีส่วนหนึ่งที่ ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น เราเราได้มีเหมือนคนเกาหลีแท้ๆคอย back up เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อืม
โอเคงั้นฝากร้านหน่อยค่ะอะไรยังไงคะร้านอะไร
ครับก็ อ่าที่ขอฝากร้านโอป้าจูกุมิครับโอป้าจูกุมิอยู่ที่ ซอยอ่าอ่อนนุชเป็นเอ่อ Avenue People Park ครับใช่ Avenue ชื่อ People Park นะครับร้านอยู่ตรงข้ามกับกูเม่เลยครับขอฝากด้วยนะครับ
แม่ไปชิมกันเลยสิคะคุณกับร้านโอปป้าจุกุมินะคะเขาบอกว่าเป็นเอ่อรสชาติอาหารเกาหลีที่แบบว่าถูกปากคนไทยนั่นเองนะคะ และก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอยู่แถวๆอ่อนนุชอุ๊ยใกล้บ้านดิฉันต้องไปลองแล้วแหละต้องไปลิ้มลองนิดนึงนะคะ หรือว่าสั่งมาทานตอนดูละครก็ได้นะคะอ่ะไปติดตามกันได้ละกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงาน และก็เรื่องของอาหารธุรกิจร้านอาหารของคุณอินดี้อินทัชนะคะ MayaOnTour